เคยไหมเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่สะอาด ยิ่งเช็ดยิ่งเป็นคราบมันมากกว่าเดิมอีก วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดกันค่ะ
วันนี้ออยจะมาบอกวิธีทำความสะอาดแว่น ให้ใสปิ๊งด้วยตัวเราเอง
ขั้นตอนแรกนำแว่นไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อชำระฝุ่นแล้วก็คราบสกปรกที่เกาะบนผิวเลนส์ของเราก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะนำน้ำยาล้างจานเจือจางกับน้ำเปล่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำซันไลต์ที่เจือจางมาถูบริเวณผิวเลนส์เบาๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำแว่นไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ เมื่อล้างสะอาดเสร็จแล้วให้นำทิชชู่ซับให้แห้งเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะนำผ้าเช็ดเลนส์หรือผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดไปทางเดียวกันนะคะ
เพียงเท่านี้นะคะเลนส์เราก็จะใสเหมือน